สวัสดีครับน้องๆชั้นป สี่ มาถึงแบบฝึกหัดที่ หกจุดสิบ นะครับ เป็นแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ จะสังเกตว่าเขาจะให้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะครับ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับมาเพื่อให้เราใส่ลงไปในสี่เหลี่ยม ใส่เครื่องหมายใดเครื่องหมายหนึ่งนะครับ เข้าไปข้างในนั้น วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ มีวิธีการก็คือ จะต้องสังเกตนะครับ ส่วนที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เราจะสามารถเปรียบเทียบกันได้ก็ต่อเมื่อมัน มีตัวเลข เราจะสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนได้ก็ต่อเมื่อ ตัวส่วนนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนี้เป็นตัวเลขที่มีค่าเท่ากันนะครับ ฉะนั้น เรารู้วิธีการทำเศษส่วนที่เท่ากันไปแล้วนะครับ โดยการนำ ลักษณะของตัวเลขเข้าไปคูณทั้งเศษและส่วนเพื่อให้ค่ามันมีการเพิ่มขึ้น หรือว่าใช้การหารเพื่อให้มันลดลง ฉะนั้นถ้าเราต้องการอย่างข้อหนึ่งเราต้องการจะให้ สิบ ไปมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เพื่อให้ส่วนมันเท่ากันนะครับ แล้ว เราจึงจะสามารถทำการเปรียบเทียบได้โดยการใช้ตัวด้านบนเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถ เราก็จะสามารถทำการใช้ตัวด้านบนนี้ทำการเปรียบเทียบกันได้ โดย ตัวเศษที่อยู่ด้านบนตัวไหนที่มีค่ามากกว่านะครับ ตัวนั้นก็คือมีค่ามากกว่านะครับ ตัวเลขที่มีค่ามากกว่าตัวนั้นจะมีค่ามากกว่าด้วยนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ เราเอาข้อหนึ่งตรงนี้เป็นตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนมีค่าเท่ากับ สิบ กับ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราต้องทำให้มันมีค่าเท่ากันก่อนนะครับ เราจะใช้วิธีการง่ายๆ การคูณจะง่ายกว่านะครับ เราจะเอาไปคูณสองเนาะ คูณสอง ถ้าคูณปุ๊บเราจะลืมว่าจะต้องคูณทั้งเศษและส่วน ฉะนั้น สี่ จะกลายเป็น แปด นะครับ สิบ คูณสอง จะกลายเป็น ยี่สิบ ครับ ก็จะเป็น แปด ส่วน ยี่สิบ จากนั้นเราเอา แปด กับ สาม นี่มาทำการเปรียบเทียบกันนะครับ จะใช้วิธีการอย่างนี้นะครับ หาตัวมาคูณนะครับ เพื่อให้ตัวส่วน เท่ากัน เลือกคูณข้างใดก็ได้นะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ การคูณจะทำได้ง่ายกว่า นะครับ จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการหาร แต่การหารจะค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับ ฉะนั้นใช้วิธีการคูณเอาเนาะ พอคูณแล้วในส่วนของ ด้านล่างนะฮะ หรือตัวส่วนเท่ากันปุ๊บ เราใช้ตัวด้านบนก็คือตัวเศษเปรียบเทียบกันเลย แปด มากกว่า สาม ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราใส่เครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมาย แปด มากกว่า สาม ก็คือเครื่องหมายนี้ครับ เครื่องหมายมากกว่า แค่นั้นเองครับ ฉะนั้น ข้อสองครับเป็นยังไงทำยังไง ข้อสองต้องทำให้มันกลายเป็นแปดฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเอามาคูณสี่ใช่ไหม อย่าลืมว่าคูณทั้งเศษและส่วน เมื่อคูณสี่แล้วมันจะกลายเป็นสี่นะครับแล้วก็แปด เอาสามกับสี่มาเปรียบเทียบกันนะครับ อะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่าครับ สี่มากกว่าสามนะครับฉะนั้นเราจะต้องเขียนเครื่องหมายว่าสามน้อยกว่าสี่ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าเข้าไป นะครับเราจะทำอย่างนี้ทุกข้อนะครับโดยการทำส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วก็เปรียบเทียบด้วยเศษที่อยู่ข้างบนนะครับฉะนั้น อะไรมาคูณสิบสี่ได้ยี่สิบแปดครับคูณสองนะครับ เอาสองมาคูณได้ยี่สิบแปด นะครับ เจ็ด <coughs> ได้ยี่สิบแปดครับเจ็ดก็จะกลายเป็นสิบสี่ พอเอาสองมาคูณด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นสิบสี่ส่วนยี่สิบแปดอย่างกรณีอย่างนี้เป็นไงครับ กรณีอย่างนี้คือเท่ากันครับใส่เครื่องหมายเท่ากับ ทำให้เป็น ยี่สิบครับเอาอะไรมาคูณครับ สี่ครับ ห้า สี่ ยี่สิบนะครับฉะนั้นคูณสี่ สี่ สาม สิบสอง นะครับสิบสอง ส่วนยี่สิบครับ ฉะนั้นอะไรมากกว่าครับสิบสองมากกว่าใส่เครื่องหมายมากกว่า ครับ มาดูข้อที่ห้านะครับ เอาเก้าไปคูณสองใช่ไหมเก้า สอง สิบแปด นะครับสิบแปดฉะนั้นคูณสอง ก็จะกลายเป็น ยี่สิบนะครับ ยี่สิบส่วนสิบแปดฉะนั้นฝั่งนี้น้อยกว่า ถูกไหม เป็นสามสิบคูณอะไรครับ ห้า หก สามสิบ นะครับฉะนั้นหกต้องไปสังเกตนะตัวเลขตัวนี้มาคูณมันจะกลายเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก ห้า สามสิบ เป็นยังไงครับข้อหก เท่ากันนะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับ ข้อเจ็ดครับ เก้า ห้า สี่สิบห้านะครับคูณห้านะครับ เป็นสี่สิบห้า ฉะนั้นคูณห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้าเป็นยังไงครับน้อยกว่าหก ยี่สิบห้ากับสามสิบหก น้อยกว่านะครับ สี่สิบสองครับ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสองคูณเจ็ดนะครับ หก เจ็ด สี่สิบสองฉะนั้นเอาเจ็ดไปคูณสี่ด้วย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม เอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ฉะนั้นข้างนี้น้อยกว่าเนาะอ่า ข้อเก้าครับ ข้อเก้าคูณด้วยอะไร คูณด้วยห้าครับ คูณด้วยห้า คูณด้วยห้า สิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า สิบหกคูณห้าก็เป็น ตัวเดียวกันครับ แปดสิบ นี่ครับ ห้าสิบห้ากับห้าสิบห้าเป็นยังไง เท่ากันเนาะ ข้อสิบครับ สามสิบหก สิบสองคูณสามครับ เป็นสามสิบหก สามสิบหก สังเกตจะทำข้างล่างก่อนนะ เพราะอยากจะให้เข้าใจนะครับว่า เราจะต้องดูที่ส่วนก่อนนะครับ ยี่สิบคูณสามเท่ากับหกสิบ ฉะนั้นข้างไหนมากกว่ากันครับ ข้างนี้มากกว่า ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่าเข้าไปเนาะ ข้อที่สิบเอ็ดครับ ต้องเอาไปคูณด้วยสามหรือเปล่า แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ฉะนั้นเจ็ดก็ต้องคูณสามด้วย เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กับสิบเก้าครับ ฝั่งยี่สิบเอ็ดมากกว่า นะครับ นี่ต้องคูณอะไร คูณเก้าเนาะ คูณเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า ฉะนั้นเก้ามากกว่าครับ เนาะ เก้ากับแปด เก้ากับแปด เก้ามากกว่า เจ็ด เท่าไหร่ครับ เจ็ด แปด เจ็ด แปด ห้าสิบหก แปด ห้า สี่สิบครับ ฉะนั้นข้างนี้มากกว่าเนาะ สี่สิบ มากกว่า สามสิบเอ็ด ดู สี่สิบ กับ สามสิบเอ็ด สี่สิบ มากกว่า ใส่เครื่องหมายมากกว่า ข้อสิบสี่ครับ ทำให้เป็น สี่สิบ นะ ยี่สิบ ก็ต้องเอาไปคูณสอง เลือกข้างใดข้างหนึ่งเนาะ ฉะนั้น สามสิบสอง คูณสองได้เท่าไหร่ครับ หกสิบสี่ ยี่สิบ คูณสอง เท่ากับ สี่สิบ ก็จะเป็น หกสิบสี่ ส่วน สี่สิบ เนาะ หกสิบสี่ ไปเปรียบเทียบกับ หกสิบ ฉะนั้น หกสิบสี่ มากกว่า หกสิบ นะครับ เก้า ส่วน สิบ กับ แปดสิบ ส่วน เก้าสิบ ต้องทำให้ สิบ เป็น เก้าสิบ ก็เอาคูณ เก้า เข้าไป นะครับ สิบ คูณ เก้า เป็น เก้าสิบ นะครับ เก้า คูณ เก้า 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 แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด เยอะกว่าเนาะ ใส่เครื่องหมายมากกว่า ข้อสุดท้ายแล้วครับ คิดได้ไหม สาม หก สิบแปด ฉะนั้นมาคูณหกอย่าลืมนะครับเลือกตัวเลขอะไรมา ต้องดูที่ ส่วนก่อนนะครับ สาม หก สิบแปดเพราะเราต้องการจะให้ส่วนมันเท่ากันก่อนนะครับ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง อ้าวอย่างนี้สี่สิบสองกับสี่สิบสองเป็นไง เท่ากันเนาะ สี่สิบสองกับสี่สิบสองเท่ากัน นะครับ ฉะนั้น แบบฝึกหัดที่ หกจุดสิบ นะครับ ก็เสร็จแล้วครับ ทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเขาให้เติมนะครับเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับแสดงว่าเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ ถ้าเราจะทำการเปรียบเทียบเศษส่วนก็คือต้องทำส่วนก็คือด้านล่างให้เท่ากันก่อน นะครับกับคือสองข้างนะครับจะต้องทำให้เข้ากันก่อน ฉะนั้นเราจะเลือกทำข้างใดข้างหนึ่งนะครับให้เท่ากับอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างซ้ายก็ได้ข้างขวาก็ได้โดยหาตัวคูณมาคูณเมื่อคูณไปแล้วต้องคูณด้วยเศษและส่วนพอมัน มีการปรับส่วนเท่ากันปุ๊บเศษมันจะขยับขึ้นตามไปด้วยและเราก็จะนำเอา ในส่วนของด้านบนนะฮะส่วนนะครับไปเปรียบเทียบกัน ตัวเลขไหนมากกว่าแสดงว่าค่านั้นมีค่ามากกว่า นะครับอย่างแปดส่วนยี่สิบเนี่ยครับมีค่ามากกว่าสามส่วนยี่สิบต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนนะครับ ถ้าเป็นอย่างกรณีที่ส่วนเป็นสิบกับส่วนที่ยี่สิบอย่างนี้จะเปรียบเทียบกันลำบากนะครับ ฉะนั้นทำส่วนให้เท่ากันก่อนแล้วนำเศษไปเปรียบเทียบกัน นะครับแค่นี้เองเราจะสามารถทำการเปรียบเทียบเศษส่วนได้ละซึ่งจะเป็นพื้นฐานของการจัดเรียงลำดับเศษส่วนอีกด้วยนะครับ น้องๆลองทบทวนดูนะครับ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ คลิปนี้คงไว้แค่นี้อย่าลืมกดติดตามนะครับกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ